ตอนที่ 1 เรื่องก็จะเปิดมาที่ ในตอนนี้มีเด็กสาววัยมัธยมคนหนึ่งกำลังคุยกับแฟนหนุ่มของเขาอยู่ ซึ่งแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยก็ขู่ว่า ถ้าเกิดไม่เอาตังค์มาให้มันยืมเนี่ยมันจะไม่ไปออกเดทกับเธอ แต่ถ้าเกิดยอมเป่านกเขาให้จะยอมยวนๆให้ก็ได้นะ แต่ยังไงซะค่าม่านรูดเธอก็ต้องจ่ายอยู่ดี ซึ่งเธอคนนั้นก็จะทำท่าทางเบื่อหน่าย พร้อมกับปล่อยลูกเตะออกไป โดยที่ไอ้หมอนั่นไม่ทันตั้งตัว แต่ชายโฉดคนนั้นมันก็ได้ใช้มือรับเอาไว้ได้ จากนั้นเธอก็ต่อยแถมไปอีกหมัดหนึ่ง มันเนี่ยก็ป้องกันการโจมตีของเธอได้ พร้อมกับเสิร์ฟลูกเตะคืนไปหนึ่งที แหมหน้าตัวเมียจริงๆเลยนะมึง เธอล้มลงไปพร้อมกับท่าทางที่ดูเจ็บปวด น้อยอีนางนี่ อย่ามาทำเป็นได้ใจไปหน่อยเลย ได้ยินแบบนั้นเธอก็จะด่าสวนกลับไป ไอ้งั่ง ไอ้โง่ ไอ้หมึกกล้วย ไอ้ปลาสวาย <laughs> มึงด่าอะไรของมึงเนี่ย หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านมาสักพัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเธอก็กำลังแซวเธออยู่นะว่าคำที่เธอด่าไปนั่นมันใช่คำด่าที่ไหนกันเล่านะมันชื่อปลานะ แต่เธอนี่ก็บอกว่าให้ปลอบเธอหน่อย ชายคนนั้นน่ะเป็นรักแรกของเธอเลยนะ หน้าของไอ้ชายโฉดคนนั้นดันไปคล้ายกับหน้าของทาคากุระเคน ซึ่งนั่นก็จะเป็นคนที่เธอแอบชอบมาเนิ่นนาน แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินออกมาจากห้องเรียนด้วยท่าทางดูจ่อยหงอย ใครก็ได้ ช่วยมาปลอบฉันหน่อย ใครก็ได้ แต่จู่ๆในทันใดนั้นเอง เธอก็ได้กวาดสายตาไปเจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งกำลังโดนเพื่อนๆในห้องเนี่ยลุมบูลลี่อย่างหนักเลย เธอไม่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยรีบเข้าไปนั่งด้วยในทันที ส่งสายตาจิกกัดไปให้พวกอันธพาลในห้องทำให้พวกเด็กเกเรเนี่ยก็เลิกแกล้งเขาละฮะ จากนั้นเธอก็ได้หันมาทางหนุ่มแว่น แล้วก็ถามเขาออกไป ว่าเขานั้นกำลังอ่านอะไรอยู่ แต่ก่อนที่ไอ้หนุ่มแว่นคนนั้นจะได้อธิบาย เธอก็บอกว่านี่มันเหยชะมัด จากนั้นก็เดินจากไป เธอเนี่ยก็เดินด้วยท่าทางอันจ่อยหงอยอีกครั้ง พร้อมกับบ่นพรรณนาถึงชีวิตตัวเองไปด้วย แต่ในขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ ก็ได้มีเสียงคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมา คุณโมโมะอายาเซะรอด้วยครับ เสียงนั่นมาจากหนุ่มแว่นเมื่อกี้นั่นเอง รู้นะครับว่าคุณก็ชอบ คนแบบคุณอายาเซะมาคุยกับคนอย่างผม นี่มันคงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะ แต่โมโมะเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไป ว่าเธอนั้นไม่ได้อยากจะตีซี้กับเขาหรอก แล้วก็ขอให้ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปซะ แต่ไอ้หนุ่มแว่นมันก็จะไม่ยอม ที่ผมอยากจะบอกคือนี่ต่างหากล่ะครับ จากนั้นเขาก็ได้โชว์หนังสือให้กับโมโมะจังดู ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งลี้ลับที่อยู่นอกโลกอะนะ ทั้งโครงการเปกาซัส UFO หรือข่าวเจอ UFA อะไรของมันก็ไม่รู้อะไอเด็กแว่นเนี่ยมันก็ได้บอกไป ว่าเธอก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหม แต่เธอเนี่ยก็ปฏิเสธอย่างเสียงแข็ง ว่าเธอนั้นไม่ได้เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแม้แต่นิดเดียวเฮ้ยงั้นฉันขอตัวก่อนนะ แต่เด็กแว่นเนี่ยมันก็จะไม่ยอมปล่อยเธอ นี่ครับ นี่ UFO ตรงนี้ครับเนสซี เธอก็เดินหลบแล้วหลบอีก แต่มันก็ยังตามรังควานอยู่ไม่หยุดเลยทำให้เธอนั้นเกิดความรำคาญเป็นอย่างมาก เธอเลยสบถคำพูดออกไป เฮ้ย ไอหมอนี่มันน่าหนวกหูชะมัดเลย ไอ้นิสัยโอตาคุที่ชอบยัดเยียดให้คนอื่นนี่แหละที่น่ารำคาญ พอแบบนี้ไง นายเลยไม่มีเพื่อนคบสักคน อย่ามาบังอาจตีซี้คุยกับฉันเด็ดขาด ได้ยินแบบนั้นหนุ่มแว่นก็ถึงกับช็อกไปเลย โมโมะเธอก็ได้เดินออกห่างสองก้าวแต่พอจะก้าวต่อไปก็เกิดรู้สึกผิดขึ้นมา จากนั้นเธอก็ได้หยิบหนังสือของหนุ่มแว่นขึ้นมา พร้อมกับยื่นกลับไปให้เขา ถึงฉันจะไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว แต่ก็เป็นพวกเชื่อเรื่องผีนะ ได้ยินแบบนั้นหนุ่มแว่นก็เลยหัวเราะออกมาทันที <laughs> แหม ผีเผลออะไรมีอยู่จริงที่ไหนอะ <laughs> พอหนุ่มแว่นหัวเราะแบบนั้นเนี่ยโมโมะจังก็จะไม่ยอม งั้นฉันขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่ายายของฉันนั่นคือหมอผี นายเคยเห็นการไล่ผีไหม อย่างแย่เลยนะขอบอก คนโดนผีสิงน่ะชักกระตุกเหมือนคนกำลังจะตายเลยล่ะ แต่หนุ่มแว่นก็ได้เถียงด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ ว่าการชักกระตุกนั้นเกิดจากความผิดปกติของร่างกาย ได้ยินแบบนั้นโมโมะก็จะไม่ชอบหน้าหนุ่มแว่นมากยิ่งขึ้น เลยเกิดการชิงดีชิงเด่น แย่งกันเป็นที่หนึ่งขึ้นมา <laughs> เมื่อเป็นแบบนั้นทั้งคู่เลยจะพนันกัน ถ้าเกิดว่าผีมีจริงขึ้นมา นายต้องมาเป็นเบ๊ฉันซะ หนุ่มแว่นก็เลยได้เถียงไปด้วย งั้นผมจะแสดงว่า UFO นั้นมีจริง และถ้าเกิดมันมีจริง ๆ แล้วก็ คุณก็ต้องมาเป็นเบ๊ผมเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเรื่องก็จะตัดมายามค่ำคืน ณ โรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างนางิ ซึ่งสถานที่และบรรยากาศก็ขอบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆ แล้วกูจะพูดเสียงยานทำไมเนี่ย ดูเหมือนว่าในสถานที่อันน่ากลัวแบบนี้ โมโมะจังเธอก็จะมาคนเดียว ซึ่งเธอก็จะติดต่อกับหนุ่มแว่นตลอดเวลาโดยการค้างสายเอาไว้ และเธอก็ให้nickname กับหนุ่มแว่นไปว่าลีลับคุง ชื่อลี้ลับคุงอะนะ <laughs> เมื่อมาถึงเนี่ยเธอก็จะสั่นกลัวเป็นอย่างมาก แต่เป้าหมายของเธอนั่นก็คือการหา UFO ส่วนทางหนุ่มแว่นที่ติดต่อกับเธออยู่ ก็ได้มาพิสูจน์ผีที่อุโมงค์ร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าในอุโมงค์นี้เนี่ยก็จะเป็นจุดรวมวิญญาณละฮะ เขาเนี่ยมีปณิธานมุ่งมั่นในการตามหาผีให้เจอ เขาเลยเดินเข้าไป แม้จะตัวสั่นเทา แต่เขานั้นก็กลัวอยู่ดีนั่นแหละเฮีย <laughs> และในทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีสัญญาณปริศนาบางอย่าง ส่งออกมาจากในอุโมงค์เรียกเขาให้เข้าไปพิสูจน์เร็วๆ เขาเนี่ยก็กลัวมากเลย ถึงกับต้องร้องเพลง Too Shy Boy <laughs> Too Too Shy Boy <laughs> ระหว่างทางไอ้หนุ่มแว่นมันก็ได้ถามโมโมะไปว่า เธอนั้นเคยเห็นผีหรือเปล่า โมโมะก็เลยตอบไปว่า ก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่ายายของฉันนั้นเป็นร่างทรง เป็นหมอผี และอีกอย่างฉันก็เป็นหลานติดยายด้วย เพราะฉันน่ะไม่มีพ่อแม่ ในสมัยเด็กตอนที่ออกไปข้างนอก ไม่ว่ายังไงก็ต้องร่ายอาคมด้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องชี้นิ้วร่ายอาคมอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่าต้องกลายเป็นเป้าสายตา แล้วก็โดนพวกผู้ชายบูลลี่อย่างหนัก ใช่ มันรู้สึกโคตรแย่เลยล่ะ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือ โดนผู้ชายที่แอบชอบมาเนิ่นนาน บูลลี่ใส่ด้วย ตั้งแต่นั้นฉันก็เกลียดยายมาตลอด ฉันเลยพูดทำร้ายจิตใจยายออกไป จากนั้นจนมาถึงตอนนี้ฉันก็ไม่ได้คุยอะไรกับยายเลย หลังจากนั้นก็ตัดไปยังหนุ่มแว่น เหมือนว่าเขาจะส่องไฟฉายไปเจอกับรอยเท้าปริศนาเยอะแยะมากมายที่เป็นสีเลือด ปรากฏว่ารอยเท้านั่นเนี่ยก็จะเป็นรอยเท้าของผียายแก่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ ผียายแก่ตนนั้นก็ได้พูดว่า เดี๋ยวจะให้ดูหนมนมเอง เอาจุดจูมาให้ดูดเสียดีๆ เมื่อเห็นเป็นแบบนั้นหนุ่มแว่นก็จะออกวิ่งด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับพางตะโกนบอกโมโมะในสายไปว่า ผมเจอแล้วครับ ตอนนี้แหละ ผมเจอเข้ากับผีแล้ว โมโมะเธอก็จะพยายามเตือนนะว่าให้หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ ไอ้ผีตนนั้นน่ะ มันก็คือคุณยายสปีด ถ้าโดนมันวิ่งนำไป นายจะโดนคำสาปแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะฮะ ในขณะที่หนุ่มแว่นวิ่งอยู่ คุณยายสปีดก็ได้วิ่งด้วยความเร็วสูง สูงที่แบบว่าโคตรจะรถแข่ง <laughs> โคตรแรง วิ่งด้วยความรวดเร็ว และนำหน้าหนุ่มแว่นในทันที หลังจากนั้นสายของหนุ่มแว่นก็ได้ตัดไป โมโมจังไม่ได้เห็นเพื่อนอยู่ในอันตราย ก็เลยคิดจะไปช่วย แต่เมื่อเธอหันไปข้างหลัง ก็จะเจอกับชายหนุ่มร่างท้วม3คน เมื่อเธอเห็นแบบนั้นก็ออกวิ่งสิครับ รอเหี้ยอะไร <laughs> แต่ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะเร็วเป็นอย่างมาก เผลอแป๊บเดียวพุ่งเข้ามาฉีกกระชากเสื้อผ้าของเธอได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาสักพัก ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยก็จะตื่นมาในสถานที่แปลกๆบางอย่าง แล้วไม่นานก็ได้มีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับ มนุษย์ผู้หญิง ต้นเสียงนั่นก็คือชาย3คนที่จับเธอมาในห้องนี้ยังไงล่ะ แล้วลำบากกูต้องเซ็นเซอร์อีก โอ้ ชายร่างท้วม3คนนั่นก็ได้อธิบายว่า พวกเราน่ะคือมนุษย์ชาวดาวเซโป อย่าได้กลัวไปเลยนะครับ พวกเรามาอย่างเป็นมิตร เผ่าพันธุ์ของเรานั้นมีแต่เพศผู้เท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องขยายจำนวนด้วยวิทยาการโคลนนิ่ง แต่นับวันเข้า พวกเราก็ยิ่งสูญเสียจิตใจ กลายเป็นมนุษย์ต่างดาวตายด้าน ไร้ความรู้สึก ดังนั้นเพื่อที่พวกเราจะนำระบบสืบพันธุ์แบบมนุษย์คืน จึงอยากได้กล้วยของพวกคุณครับ จากนี้ไปกับผมจะขอทำการมีเซ็กครับ ซึ่งเมื่อเปิดซิปกางเกงออกมา ก็จะมีทุ่นเหล็กปริศนา ยาวยืดอันใหญ่มากไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก หลังจากที่ได้ทำการมีเซ็กเสร็จแล้ว เราจะดึงมดลูกแล้วก็กล้วยสืบพันธุ์ออกมาวิจัยครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นโมโมก็จะดิ้นไม่หยุดเลย แต่มนุษย์ต่างดาวพวกนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ฟังอะไรแล้ว เลยใช้ลำแสงสะกดจิตกับเธอ ลำแสงนี่จะมีผลต่อคลื่นสมองทำให้อารมณ์เสียวซ่านมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ร่างกายอันร้อนวูบวาบ โคตรเสียวเลยใช่ไหมครับ <laughs> โมโมจังเธอก็พยายามจะขัดขืนสุดชีวิตเลยนะ แต่มนุษย์ต่างดาวตัวนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ยอมพูดพร่ำทำเพลงแล้วล่ะฮะ จับเธอทางขาออก เตรียมที่จะเอาไอ้เหล็กดุนๆเนี่ย <laughs> ยัดเข้าไป <laughs> การ์ตูนกูเริ่มจะลามกอนาจารมากยิ่งขึ้นละ แต่ก่อนที่พวกมันจะทำแบบนั้นได้ โทรศัพท์ของโมโมก็ได้ดังขึ้น ซึ่งเมื่อไอ้มนุษย์ต่างดาวไปดูที่โทรศัพท์ของเธอเนี่ยมันก็จะมีตีนยื่นออกมาจากโทรศัพท์เตะหน้าของมนุษย์ต่างดาวนั้นจนปลิวไปเลยปรากฏว่าคนที่ออกมาจากโทรศัพท์เนี่ยนั่นก็คือคุณยายสปีดในร่างของหนุ่มแว่นมาถึงคุณยายสปีดก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเช่นกันพุ่งเข้าไปงับหำของมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ซัดมันกระเด็นติดกับกำแพงจนมันตายไปเลยละฮะหลังจากนั้นพวกมนุษย์ต่างดาวนี่ก็ฉีกหน้ากากของตัวเองออกเผยร่างที่แท้จริงออกมาซึ่งร่างของมันก็จะเป็นมนุษย์ต่างดาว 100% เลยนะและในวินาทีนั้นมันก็ได้ใช้ฝ่ามือของมันยิงลำแสง6สัมผัสออกไปปรากฏว่าผีคุณยายสปีดก็จะวิ่งเร็วกว่าลำแสงนั้นจนทำให้หลบได้ทุกนัดเลยล่ะฮะทำเอามนุษย์ต่างดาวนี่ก็อึ้งไปเลยและในทันใดนั้นเองผีคุณยายสปีดก็ได้วิ่งเข้ามางับร่างของมนุษย์ต่างดาวตัวหนึ่งพร้อมกับจับทุ่ม take down ลงไปบนพื้นทำให้มันตายคาที่เลยคุณยายสปีดก็จะไม่หยุดแค่นั้นพุ่งเข้ามาเตรียมที่จะจัดการกับมนุษย์ต่างดาวอีกตัวในทันทีแต่มันก็ได้ใช้ลำแสง6สัมผัสซัดเจ้าผีจนกระเด็นออกมาหนุ่มแว่นเนี่ยก็จะพูดไปว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลยครับเพราะผมน่ะอยากเจอมนุษย์ต่างดาวมาโดยตลอดเพราะผมนั้นไม่เคยมีเพื่อนแล้วก็คิดว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นจะยอมเป็นเพื่อนกับผมบ้างก็เอาแต่แหงนหน้ามองใส่ฟ้าตะโกนเรียก UFO มาโดยตลอดแต่พวกคุณก็ไม่ยอมออกมาเลยไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เคยโผล่มาหาผมเลยสักครั้งไม่มีใครเลยที่จะยอมรับในการมีตัวตนของผมแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณอายาเซะได้เข้ามาปกป้องผมเพราะงั้นอย่ามาแตะต้องตัวเธอนะผมจะไม่ยกโทษให้กับคนที่ทำเธอเจ็บแน่ถ้าเพื่อเธอแล้วก็ต่อให้ต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดผมก็ยอมจากนั้นวิญญาณของคุณยายสปีดก็ได้กลืนกินร่างของหนุ่มแว่นเข้าไปอีกครั้งแต่ในวินาทีนั้นไอ้มนุษย์ต่างดาวมันก็ได้ยิงลำแสงหกสัมผัสใหม่ครั้งหนึ่งซึ่งก็ทำเอาหนุ่มแว่นเนี่ยหมดกำลังใจกันเลยล่ะฮะคุณอายาเซะเหมือนผมจะไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> จากนั้นไอ้มนุษย์ต่างดาวตัวนั้นเนี่ยมันก็เข้ามาหาโมโมะจังอีกครั้งคือพร้อมที่จะสืบพันธุ์พร้อมที่จะเสียบแล้ว <laughs> เอาละถ้าอย่างนั้นเราจะสะกดจิตเธอให้มีความใคร่อีกครั้งหนึ่งโมโมะเธอก็พยายามจะต่อต้านสุดแรงแล้วจู่ๆเธอก็ได้คิดถึงคำของคุณยายขึ้นมาดึงพลังจิตออกมาเมื่อตอนสมัยเธอยังเด็กคุณยายก็ได้พูดกับเธอไว้แบบนั้นถ้าหากว่าดึงพลังจิตออกมาได้จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าความเจ็บป่วยเลยก่อนอื่นเราต้องรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ตรงท้องนึกภาพจิตออกมาจากบนหัวจากนั้นก็ตัดภาพมายังปัจจุบันซึ่งเธอเนี่ยก็คิดแล้วก็ขอโทษยายในใจด้วยนะเธอเนี่ยก็ได้ทำตามคำสอนของยายต้องรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ที่ท้องจากนั้นก็นึกภาพจิตออกมาปรากฏว่าในทันใดนั้นพันธนาการของเธอก็ได้โดนทำลายลงซึ่งเหมือนเธอจะใช้พลังจิตได้นะเพราะว่าไอ้พลังจิตของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลอะไรต่อเธออีกแล้วจากนั้นเธอก็ได้พูดว่ามันเป็นของจริงยายน่ะเป็นหมอผีตัวจริงขอบคุณมากนะยายแบบนี้ถ้าเจอไอ้พวกผู้ชายเสงเคงอีกแล้วก็ในวินาทีนั้นเธอก็ได้ปล่อยลูกเตะออกไปเหมือนที่เธอนั้นได้เตะแฟนหนุ่มชายโฉดของเธอเมื่อต้นเรื่องแต่ครั้งนี้ลูกเตะของเธอนั้นแรงกว่าเดิมแรงแบบมากๆเลยนะเตะทีเดียวมนุษย์ต่างดาวตายโหงตายห่าเลย แรงจริงๆ และเมื่อมนุษย์ต่างดาวตายกันหมด ก็ดูเหมือนว่ายานของมันนั้นจะล่มลงแล้ว โมโมจังเธอก็พยายามจะช่วยเพื่อน เธอเลยได้กวาดสายตาไปหาหนุ่มแว่น แต่เมื่อมองไปมองมา หนุ่มแว่นก็จะกลายเป็นคุณยายสปีดอีกแล้ว เจ้าผีร้ายได้เข้ามาจู่โจมเธออย่างรวดเร็ว เธอที่โดนเจ้าผีร้ายงับเนื้ออยู่ ก็เลยได้เรียกเตือนสติหนุ่มแว่น แล้วก็ดูเหมือนว่าพลังจิตของเธอนั้น จะทำให้ผีคุณยายสปีดหลุดออกจากร่างหนุ่มแว่นออกไป วิญญาณผีร้ายก็ได้บอกกับเธอว่า แกเป็นใครกันแน่ แต่จู่ๆในทันใดนั้น หนุ่มแว่นก็ได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมาน นั่นก็เป็นเพราะว่าคำสาปคุณยายสปีดนั้นไม่ได้จางหายไป วิญญาณผีร้ายก็อธิบายว่าข้าน่ะเอาจุจูของเจ้านั่นมาแล้วตราบเท่าที่ข้านั้นยังมีช้างน้อยของมันอยู่คำสาปของไอ้หนูนี่น่ะไม่มีทางคลายหรอก ถ้าอยากจะได้มันคืน ก็มาเอาที่อุโมงค์ซะ ที่นี่ไกลเกินไปสำหรับข้า ถ้าเป็นที่อุโมงค์ข้าจะยอมเป็นคู่มือให้สมใจอยากเลย จากนั้นวิญญาณร้ายก็ได้จางหายไป พร้อมกับยาน UFO ที่กำลังตกสู่พื้นด้วยความรวดเร็ว หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพัก ตอนนี้ยาน UFO ก็ลงมาบนพื้นแล้วนะ และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่ด้วย ทั้งสองคนเนี่ยก็จะมาปรับทุกข์กัน ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป มีแต่ต้องปัดเป่าคุณยายสปีดเท่านั้น หนุ่มแว่นเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ลุกขึ้นไป เพื่อที่จะไปกำจัดคุณยายสปีดอีกครั้ง และเขาเนี่ยก็ยังถอดชุดมาให้โมโมะจังใส่อีกด้วย หนุ่มแว่นก็ได้พูดว่าเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นเพราะผมนี่แหละ จะไม่ขอลากคุณโมโมะเข้ามาปัวพันอีกแล้ว จะพยายามกัดฟันไปให้ถึงอุโมงค์ให้ได้ แต่โมโมะจังเธอก็ได้แย้งขึ้นมา ว่าทำไมถึงไม่พาเธอไปด้วย ถ้าเมื่อกี้ฉันไม่มีนายนะฉันก็คงตายไปแล้วด้วยเช่นกัน จากนั้นเธอก็ได้ยื่นเสื้อผ้ากลับให้กับหนุ่มแว่น และทั้งคู่เนี่ยก็ออกเดินทางต่อเพื่อที่จะไปถึงอุโมงค์ให้ได้ หนุ่มแว่นก็ได้ยอมรับออกมาเลยนะ ว่าตัวผมเองนั้นยังอ่อนแอ คุณโมโมะเอาชุดไปใส่ดีกว่านะครับ ถ้าไม่งั้นผมคงหันไปทางคุณไม่ได้แน่ๆเลย โมโมะจังเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ใจเต้นเลย เธอนี่ก็คิดว่าคำพูดนี้เนี่ยมันคุ้นมากๆเลย เหมือนคำพูดทาคางุระเคนเลยนะ เมื่อเกิดความสงสัยในใจแบบนี้ เธอก็เลยถามชื่อหนุ่มแว่นไป หนุ่มแว่นก็เลยแนะนำตัวว่า อ๋อ ผมน่ะชื่อทาคางุระเคนครับ ได้ยินแบบนั้นโมโมะจังเลยหัวใจพองโตอีกครั้ง
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!